ในช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุณย่าก็ได้ย้ายมาอาศัยที่หมู่บ้านเสรี ถนนรามคำแหงกับคุณปู่ ในตอนนั้นมีคนงานที่บ้านคนหนึ่ง มาจากจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งหลังจากที่คุณย่าเสียชีวิตไป ก็ไม่มีใครทราบชื่อ คนงานคนนั้น คนงานคนนั้นทำผัดซีอิ๊วได้เลิศรสมาก ถึงขนาดว่าแขกผู้มาเยี่ยมเยียนทุกคนจะต้องยกนิ้วให้ทำให้ผัดซีอิ๊วกลายเป็นอาหารรับแขกไป คุณย่าจึงได้สังเกตและบันทึกวิธีทำผัดซีอิ๊วแบบของแรงงานนิรนามคนนั้นไว้ แล้วส่งความอร่อยนี้ต่อมาให้ลูกหลาน และนี่ก็คือที่มาการเดินทางผ่านสถานที่และเวลาของผัดซีอิ๊วนิรนาม บ้านเสรี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ของร้าน Hungry Jumbo
ทำด้วยใจด้วยสุดลับอันจัดจานของครอบครัวมายาวนาน คือ Hungry Jumbo
พบกับ Hungry Jumbo ได้แล้ววันนี้บน Delivery Platforms ชั้นนำ